สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Jurassic World Evolution 2 นะครับสัปดาห์นี้เราก็เข้าสู่ part ที่ 30 กันแล้วนะครับเอาละเราก็จะมาเล่นต่อจาก part เดิมกันเลยโดยใน part ที่แล้วนะครับตัวล่าสุดที่เราเพิ่มเข้ามาใน park ของเรานั้นก็คือเจ้าสเตโกซอรัสเจ้าตัวนี้นี่เลย ก็เจ้าสเตโกซอรัสนะครับอยู่กับพี่ใหญ่อย่างอะเพโตซอรัสนะ เสียงดังมากครับตอนนี้ก็อยู่ใกล้กันเลยแล้วดูขนาดตัวของเขา โอ้โหเจ้าสเตโกซอรัสเนี่ยตัวใหญ่มากนะครับ ไล่ๆกับเจ้าอะเพโตซอรัสเลย โอ้สุดยอด แล้วก็ค่าความต้องการของเจ้าตัวนี้นะครับตอนนี้ก็ 100% แล้วนะเนื่องจากเขาสำรวจ กรงของเขาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มีค่าไฟเบอร์พอแล้วค่าน้ำก็พอนะครับค่าผลไม้ก็พอป่าไม้ก็เพียงพอนะครับนี่ก็อยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับโอเคก็ ในกรงนี้นี่ก็มี เจ้าสเตโกซอรัส4ตัวนะครับแล้วก็มีอะเพโตซอรัส2ตัว ก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ2ตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้มีไดโนเสาร์ตายตรงไหนฮะ เป็นกรงของเจ้าสไปโนซอรัสสินะ กรงนี้เราก็สร้างชุดใหม่ทดแทนแล้วเนาะชุดเก่าก็กำลังทยอยล้มตายนะครับ
Asset collection request received.
โอเคก็ขนย้ายศพเดี๋ยวศพจะเน่าเปื่อยเราติด เชื้อโรคนะก็ใน part นี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมา สังเคราะห์ไดโนเสาร์ขึ้นมาใหม่เหมือนกันก็น่าจะเป็นตัวกินพืชนะครับแต่จะพยายามให้กรงนี้มันเต็มก่อนเนาะ กรงใหม่ของเรานะครับ กรงใหม่ของเราก็ยังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับไดโนเสาร์อยู่นะน่าจะอีก2ตัวแล้วก็เพิ่มเจ้าคอมซองนาทัศไปอีก1ตัวนะก็จะเป็น5ตัวนะครับสำหรับกรงนี้ ก็ใน part นี้นะเดี๋ยวเราจะมา
Asset transportation underway.
รู้จักกับไดโนเสาร์ตัวล่าสุดที่เรากำลังจะ ฟักเขาขึ้นมานะ เจ้าตัวล่าสุดนะครับก็คือเจ้าตัวนี้เลย เจ้าแพคิเซอร์ฟาโลซอรัสนะครับนี่ก็จะเป็นตัวล่าสุดที่ผมกำลังจะฟักเขาขึ้นมานะเป็นไดโนเสาร์หัวแข็งนะครับเนี่ยเห็นไหม <laughs> โอเคเราก็มาดูข้อมูลของเขากัน ข้อมูลของเขานะครับมี DNA ที่ป่วยง่ายนะงั้นเรามาปรับให้เขากันก่อนละกัน ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะปรับให้เป็นปกติแล้วก็เอา ความฟิตขึ้นมา50นะครับ แล้วก็ความต้องการเนี่ยอีกสัก1จากนั้นก็เซฟไปเลย ส่วนสีนะครับเราจะเอาสีดั้งเดิมก่อนเนาะ ชุดที่2เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเป็นสุ่มสีนะ เรามาดูกันก่อนว่าสีแรกเริ่มของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ หรือว่าเราจะสุ่มไปเลย สุ่มไปเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ อยากเห็นสีหลายๆสีนะครับ โอเคก็เซฟ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้นักวิทยาศาสตร์สังเคราะห์เขาขึ้นมานะครับ ตัวนี้น่าจะฟักไม่ยากนะ แป๊บเดียวนะครับ งั้นก็เอาคนนี้คนนี้แล้วก็ เอาเป็นคนนี้แล้วกัน อ่ะ 4 วินาทีเท่านั้นนะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้า แพคิเซอร์ฟาโลซอรัสกัน ชื่ออ่านค่อนข้างยากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ เราก็เข้ามาในวิกิกัน อ่ะ แล้วก็มาหมวดตัว P นะครับ ตัว P อยู่ไหน นี่ไง สำหรับเจ้าแพคิเซอร์ฟาโลซอรัสนะครับ ก็อยู่ในช่วงปลายยุคครีเทเชียสนะ แล้วก็มีขนาดตัวสูงอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับ ก็เรียกได้ว่าพอๆกับมนุษย์เลยนะ แล้วก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 450 กิโลกรัมนะครับ มีความยาวอยู่ที่ 4.5 เมตรนะ ยาวมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นไดโนเสาร์กินพืชนะ เจ้าตัวนี้นะครับเคยออกในภาพยนตร์เรื่อง Jurassic The Lost World แล้วก็ Jurassic World นะครับ ใครอยากเห็นก็ไปติดตามชมกันได้นะ และนี่ก็เป็นข้อมูลของเจ้าแพคิเซอร์ฟาโลซอรัสนะครับ ชื่อของเขาเนี่ยอ่านยากแต่มันก็ค่อนข้างที่จะพอนะ ฟาโลซอรัสเนี่ยเห็นไหม <laughs> โอเคก็ ตอนนี้เราก็ได้รู้จักกับเจ้า แพคิเซอร์ฟาโลซอรัสแล้ว งั้นเราก็ไปฟักเขากันต่อ ตอนนี้ก็น่าจะสังเคราะห์เสร็จแล้วนะครับ ไข่เนี่ยได้มาจาก 8 ได้มา 4 นะ เหลือรอด 4 ตัวนะครับ โอเคเราก็มาสังเคราะห์กัน ก็ DNA ส่วนใหญ่จะเป็นในทิศทางที่ดีนะครับ เยี่ยมเลยอ่ะ โอเคก็ select all แล้วก็ ให้คุณหมอเขาฟักเขาขึ้นมานะครับ คนนี้คนนี้แล้วก็คนนี้ 16 วิ ในระหว่างที่รอเนี่ย รู้สึกว่าใน part ที่แล้วนะครับ ผมจะฟักเจ้าอินโดแรปเตอร์ทิ้งไว้นะใช่ไหมนี่ไง เหลือแค่ปล่อย อ่ะ เรามาปล่อยเจ้านี่เข้ากรงใหม่กัน แล้วเขาก็มาแล้ว ตัวนี้เป็นสีขาว นี่ก็เป็นอินโดแรปเตอร์ตัวที่ 3 แล้วนะ โอ้โห เรียกได้ว่าอายุสั้นสุดๆนะ เรามาดูกันว่าเขามีอายุกี่ปีนะครับ เจ้าเนี่ยมีอายุขัยอยู่ที่แค่ 38 ปีเท่านั้น โอ้โห ถือว่าสั้นมากนะครับ ถึงว่า แก่ตายเร็วมากเลยนะ ออกมาก็อายุ 5 ปีแล้วนะครับ ตัวเต็มวัย แล้วเจ้าตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้ว ตัวนี้ก็ใกล้ละ 31 ปีแล้วนะครับ อีก 7 ปีก็ แก่ตายแล้วนะ เร็วมากเลย <laughs> เราจะสร้างชุดที่2เผื่อไว้เลยดีไหม <laughs> สร้างไว้เลยนะครับ สำหรับเจ้าอินโดแรปเตอร์เนี่ย ต้องมาสังเคราะห์บ่อยๆหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับสีนะครับ เรามา random สีกันดีกว่า สีเนี่ยมันมีเยอะนะครับสำหรับเจ้าอินโดแรปเตอร์เนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะ แล้วก็สังเคราะห์ขึ้นมา ค่านี้จะพอหรือเปล่า พอนะครับ ใช้เวลา2นาทีไป ยาวๆไปนะครับ ไม่รีบ แล้วก็กรงนี้นะ ผมได้ทำการฟักเจ้าคอมซ็อกนะครับ ชุดใหม่ขึ้นมา ได้9ฟองจาก10ฟองนะครับ ก็ปล่อยเลย เอายังปล่อยไม่ได้ฮะ ต้องสังเคราะห์ขึ้นมาก่อน เอาเป็นคุณหมอท่าน นี้แล้วกัน 2นาทีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่านักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยจะเหนื่อยล้าเต็มทีนะครับ ก็ให้เขาพักสักหน่อยนึง ใครที่ว่างๆก็พักเลยนะครับผม โอเคก็เรียบร้อยละ ตอนนี้เจ้าแพกิเซอร์ฟาโลซอรัสของเราก็น่าจะพร้อมที่จะออกจาก ศูนย์ฟักไข่แล้ว และตอนนี้ เราก็มาปล่อยเขากัน ความต้องการนะครับ จำนวนประชากรขั้นต่ำเนี่ย3ตัว แต่เรามี4ก็โอเคเลยเหลือๆ ต้องการน้ำ 6% พื้นที่ โอ้โห พื้นที่โล่ง 63% จะพอไหมนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ งั้นเรามาปล่อยกันก่อน
This is the Pachycephalosaurus, or thick-headed lizard in Greek,
ตอนนี้ก็เรียบร้อย นะครับทำการปล่อยเจ้า
which is where it gets its name.
แพกิเซอร์
Claire has accused me of being this dinosaur more than a few times.
ฟาโลซอรัสแล้ว แล้วก็โอเว่นเนี่ย มาให้ความรู้เรานะ
It's also an herbivore, so obviously she couldn't be more wrong.
ครับ ซึ่งก็ เหมือนเดิมผมขี้เกียจอ่าน นะ
About me, I mean.
<laughs> โอเค ขอบคุณมากโอเว่น นี่ก็เป็นหน้าตาของน้องนะครับ เจ้าแพคิเซอร์ฟาโลซอรัสนะ ตัวนี้มันสีเขียวไม่ค่อยเท่เลยฮะ มันเหมือน <laughs> อ๋อ ไม่รู้สิ เรามาดูตัวอื่นกันหน่อย ตัวนี้เป็นสี น้ำตาลนะครับ ก็รู้สึกว่าตัวนั้นเนี่ยน่าจะโอเคสุดนะ สีเนี่ย นี่นะ ก็กลมกลืนกันดีนะครับ ก็นี่ก็คือเจ้าแพกิเซอร์ฟาโลซอรัสนะ ก็มาด้วยกัน4ตัวนะครับ มาดูกันว่าเขาอยู่ด้วยกันได้ไหม อยู่ด้วยกันได้นะครับ โอเคเลย รักกันเลยนะครับ เนี่ย ก็ตอนนี้ก็ปล่อยให้น้องไปสำรวจก่อนนะครับ ความสูงนี่ก็ 1.5 เมตรนะ เจ้านี่มันกินอะไรนะลืมขอดู เป็น พื้นที่ใบไม้นะครับใบไม้เนี่ยมีเต็มเลยแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ให้เขาสำรวจนะครับเดี๋ยวเดินไปตรงนู้นก็น่าจะ 100% แล้วล่ะ สำหรับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปล่อยเจ้าพวกคอมซอกนาทัศเข้ากรงก่อน ไปเลย เจ้าพวกนี้มันซนนะครับ เดี๋ยวนะ ทำไมปล่อยแล้วไม่ออกล่ะอย่าบอกนะว่าบั๊กฮัลโหล แย่แล้วครับทุกคน แนวเสาบั๊กนะ เดี๋ยวคงต้องลบ ตรงนี้ออกนะครับ อ้าวหายไปแล้วนี่ไง เพิ่งเจอนะบั๊กแบบนี้ <laughs> งั้นเราฟักกันใหม่นะครับไม่เป็นไรคอมซองนะครับตรงนี้มันบั๊กนะ โอเคก็ เดี๋ยวเราค่อยฟักขึ้นมาใหม่ ตอนนี้ก็ เจ้าอินโดแรปเตอร์ก็ สั่งคอเสร็จเรียบร้อยเหลือแค่ฟักไข่ขึ้นมานะครับ ได้มาฟองหนึ่งนะ เราก็คุณหมอไม่ว่างเลยฮะ งั้นก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน ไว้ให้คุณหมอว่างๆค่อยมาฟักนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขับรถเข้าไป ถ่ายรูปเจ้าพวก แพกิเซอร์ฟาโลซอรัสนะงั้นเราไป ถ่ายรูปกัน มีการต่อสู้กันนะครับสำหรับน้องใหม่เนี่ยมาถึงก็สู้กันเลยเหรอเนี่ย น่าจะ มีตัวบาดเจ็บละดูจากสภาพลานนะครับ จะว่าไปเนี่ยเราว่าเราจะตั้งศูนย์พยาบาลไว้แถวๆนี้สักศูนย์หนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาสร้าง ศูนย์พยาบาลกันต่อ ตอนนี้ขอ มาถ่ายรูปก่อนละกัน อยากจะบอกว่าหาตัวยากมากนะครับเนื่องจากเนี่ย <laughs> พอนอนแล้วเนี่ยมันตัวเท่ากับหญ้าเลยนะครับดูดิ โอ้โห นี่นะครับก็ถ้าเรามองจากมุมมองหลังรถก็จะประมาณนี้นะแต่ถ้าเราจะมองจากการถ่ายรูปเนี่ย ดูดิ เพื่อนไปไหนหมดเนี่ยฮัลโหล ถ่ายรูปหน่อยแล้ว ขึ้นปกหน่อยปึ๊บ รูปนี้ได้อยู่นะมองกล้องด้วย นี่ก็เป็น <laughs> เจ้าที่รู้งานนะครับก็มองกล้องตอนถ่ายรูปพอดีนะครับก็จะได้ภาพสวยๆแบบนี้นะ โอเคเราก็เก็บภาพนี้ไว้นะครับแล้วก็ซับมิดไป เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตัวอื่นกันบ้างตัวอื่นอยู่ไหนเนี่ย ขออีกแชทหนึ่งปึ๊บ อันนี้ก็ได้อยู่นะ ไหนดูหน่อยสิ ก็มีหญ้าบังนิดนึงนะครับก็ธรรมชาติดีเนาะ โอเคก็ได้ละตอนนี้เรามาแก้ปัญหาก่อนนะครับตอนนี้ก็มีไดโนเสาร์บาดเจ็บ2แล้วก็ติดเชื้อ1นะครับเดี๋ยวเราจะตั้งศูนย์พยาบาลเอาไว้ตรงนี้เลย1 ศูนย์นะ มาที่ นี่เลยแล้วก็ศูนย์พยาบาลนะครับ ต้องเป็นอันนี้สิ <laughs> ลืม อ๋อเป็นศูนย์พยาบาลอ่ะ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ขออภัยครับศูนย์พยาบาลมันต้อง อันไหนอันนี้วะไม่ใช่ นี่ต้องอันนี้นะครับรูปร่างไม่ค่อยคุ้นนะ อ่ะก็สร้างแล้วก็สร้างทางเดินต่อ ไหนตัวไหนติดเชื้อไหนดูหน่อยสิเป็นเจ้า อินโดแรปเตอร์นะครับเมื่อกี้สู้กันเจ็บแล้วก็ติดเชื้อด้วยน่าจะบาดแผลติดเชื้อนะครับงั้นเราต้องรีบไปจัดการเลย ได้ปะ ไม่ได้เหรอ อ๋อกลายเป็นกระดูกหักไปแล้วนะครับงั้นก็ต้องส่งโรงพยาบาลอย่างเดียวนะ เราให้ฮอ มายิงครับยิงยาสลบแล้วก็ เดี๋ยวส่งเข้าโรงพยาบาลต่อ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราส่งหน่วยพยาบาลเนี่ย ไปรักษาเจ้า น้องใหม่ของเรากันน้องใหม่เมื่อกี้สู้กันนะครับแล้วก็บาดเจ็บ อยู่ไหนอะตัวบาดเจ็บ อยู่ด้านในเลยโอ้โห <laughs> ไปอยู่ในป่าลึกนะครับ หาตัวไม่เจอที่แท้ไปอยู่ข้างในนุ่น นี่นะครับก็ส่งหน่วยพยาบาลไปแต่รถพยาบาลเราเนี่ยเข้าไปในป่าไม่ได้นะคงต้องรอให้เขาออกมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็สลบละ ขนย้ายเข้าศูนย์พยาบาลเลย ไปขึ้นเขียงนะครับ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ ใช้เวลา30 วิในการรักษา ตัวไหนตายไหนดูหน่อยดิ เป็นคอมซองนาทัศน์อีกแล้ว
En route to collect the asset.
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราฟักไข่เจ้า คอมซอกชุดใหม่กัน ก็ ใช้คุณหมอไม่เยอะนะครับคนนี้แล้วกันปึ๊บ แล้วก็ตัวที่ติดเชื้อโรคตัวไหนก็ได้จะเป็นอินโดแรปเตอร์ที่เราจะหามไปโรงพยาบาลนะครับ ตาย2ตัวแล้วโอ้ my god ตรงนี้ก็เป็นคอมซองนะฮัทอีกแล้ว <laughs>
Transit has commenced.
ก็ จัดการศพซะ แล้วก็ตอนนี้ศูนย์พยาบาลตรงนี้ก็มีละ ถือว่าโอเคแล้วก็
Asset transportation in progress.
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะครับ เราอยากถ่ายรูปรวมบ้างอะ ตอนนี้นะครับเหล่าบรรดาไดโนเสาร์เนี่ยเขาก็มารวมกันตรง บ่อน้ำนะมันเป็น หัวใจสำคัญเลยนะของสิ่งมีชีวิตนะครับสำหรับน้ำเนี่ย ตอนนี้ก็ <laughs> น้องใหม่อยู่กับพี่ใหญ่อย่าง
Delivery has been
อแพโตซอรัสนะครับโอ้โหขนาดตัวเนี่ยมันคนละไซส์กันเลยนะ เฮฟวีเวทกับไลท์เวทนะครับ อ๋อดูดี โอ้โห พี่ดูแลน้องนะครับโอเค เป็นรูปที่สวยอยู่ ตอนนี้ก็เราเจ้า แพคิเซอร์ฟาโลซอรัสเนี่ยก็ย้ายมาอยู่แถวน้ำแล้วนะสเตโกซอรัสของเราอยู่ไหนเนี่ยหายไปไหนเราไม่รู้นะครับน่าจะเข้าไปในป่าแล้วล่ะ โอเคก็เอ้ยนี่ไง <laughs> กำลังเดินข้ามน้ำมาดูน้องใหม่นะครับอุ้ยตรงนี้มันเป็นจุดรวมไดโนเสาร์เลย มาหมดกรงเลยนะครับ อ่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยปึ๊บ ตอนนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายไปหมดนะครับตรงนี้มีทั้งแพคิเซอร์ฟาโลซอรัสมีทั้งสเตโกซอรัสแล้วก็มีทั้งอแพโตซอรัสนะครับ แต่ว่าฝูงสเตโกซอรัสไปไหนอีก3ตัวตอนนี้อยู่แค่ตัวเดียวเอง นะสู้กันอีกแล้วนะ สู้กันหรือว่าเล่นกัน น่าจะเล่นกันนะครับ โอเคก็ไดโนเสาร์ติดเชื้อตัวไหนอ่ะเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับมันจะแพร่เชื้อนะครับทุกคน ก็เป็นตัวนี้นะ งั้นเราบินไปส่งแล้วก็เดี๋ยวให้รถพยาบาล
Asset to be collected.
ทำการ ฉีดยาวัคซีนนะครับ เพราะว่าศูนย์พยาบาลเนี่ยมัน รักษาได้แค่กระดูกหักนะแต่ถ้าจะติดเชื้อโรคอะไรพวกเนี้ยต้องให้ รถพยาบาลจัดการนะครับ โอเคแล้วก็ มีตรงไหนว่างๆอีก ตรงนี้ก็กำลังฟักไข่นะครับของเจ้าคอมซอกนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะบั๊กอีกหรือเปล่า บั๊กแบบไดโนเสาร์ไม่ออกจากกรงนะ
Transporting asset.
ถึงหรือยัง กำลังโยกย้ายนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับคอมซอกนะฮัทก็พร้อมแล้วเรามาปล่อยกันปุ๊บ รอบนี้ไม่บั๊กนะ รอบก่อนมันบั๊กนะครับ โอเคเจ้าตัวเล็กตัวน้อยก็ออกมาแล้ว สำหรับคอมฟอร์ตก็ยัง 100% กันอยู่นะครับ 100% กันหมดเลย ก็มีพื้นที่เหลือๆนะครับสำหรับแนวเสา แล้วก็ตอนนี้ ไปทำงานได้เอาไม่ใช่คันนี้นะต้องคันนี้นะครับ เป็นรถพยาบาลไปโอเคเร็วเข้าเดี๋ยว มันจะแพร่เชื้อให้ตัวอื่นนะ แล้วทีนี้ก็จะยุ่งเลยนะครับ ถ้าเป็นเชื้อโรคแบบนี้มันจะแพร่เชื้อให้ไดโนเสาร์ตัวอื่นได้นะครับแล้วมันอาจจะล้มป่วยแล้วก็ล้มตายกันนะถ้าเรารักษาไม่ทันนะ เลือดมันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหม ค่าพลังนับมันจะลดลงเรื่อยๆจาก93ตอนนี้เหลือ92ละยิงเลย ปึ๊บ ฉีดวัคซีนนะครับ ป้องกันโรคโอเคก็หายดีแล้วล่ะ ตอนนี้ก็แข็งแรงดีนะครับสำหรับเจ้าอินโดแรปเตอร์นะ แล้วก็สำหรับใน part นี้นะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ